สวัสดีครับ ผมยังอยู่สะพานควายอยู่นะครับ อยู่ที่นี่หลายชั่วโมงแล้ว ยังไม่เห็นควายเลยสักตัวเดียว เจอแต่รถยนต์รถไฟฟ้า ผมจะพาชมบรรยากาศในยาม จะค่ำแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ 6:30 รถลาเริ่มเยอะแยะ อันนี้ก็คือ ผู้คนที่ ประกอบอาชีพ ค้าขายสินค้าต่างๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้จะเยอะมาก แต่ด้วยการจัดระเบียบสังคมใหม่ ร้านค้าก็จะตั้งยากขึ้น อันนี้ข้างทาง กล่องหนึ่ง350 บาท อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เชอรี่
อ๋อเชอรี่เนาะ เชอรี่350อันนู้นองุ่นไร้เมล็ด
หาอู
นะครับ
ตลอดเลย
ผมพาเดินเที่ยวครับพาเดินเที่ยวแบบเพลินๆบรรยากาศแดดร่มลมตก อันนี้กำลังจะผ่านหน้าโรงพยาบาลเปาโล ก็มีรถขายผักเป็นรถเข็นครับนะเพื่อชีวิตอยู่ได้เพื่อยังชีพ ที่นิดเดียวนะเขาก็ยังสามารถประกอบอาชีพได้เลย มีหมูสดด้วย มีผักสดปลาทู
จ้า
30 บาทปลาทู นี่เป็นถุงหรือไงครับ
จ้าถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทกำก็10 บาท
กำก็10 บาท
อ๋อนี่ ตลาดสดเคลื่อนที่ มีหมดเลยมาร้านนี้อยากกินอะไร เนาะปลาร้าก็มีหมดเลย เนี่ยนี่ตลาดสดเคลื่อนที่ วิถีชีวิตคนไทย นะฮะมีตลาดสดเคลื่อนที่ด้วย
น่ารักที่สุด
ครับผมน้องๆเข้ามาเปิดรับบริจาคครับ น้องๆนี่เก่งมากนะใจบุญใจกุศล จิตอาสาขอชื่นชมครับคนรุ่นใหม่ทำเพื่อสังคม พาเพลินพาเที่ยว นะฮะแต่คงจะไม่เดินไปถึงอนุสาวรีย์ชัยหรอก ชีวิตยามค่ำคืนของกรุงเทพเขาทำอะไรกัน ผมพารู้จัก นะฮะเราอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่เมืองชัยนาทไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพ โหนี่ขนมจีบ กลิ่นหอมมากเลย ดูซึ้งเขาสิ ดูตะเข่งเขาอะร้านนี้ต้องขายดีแน่ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ นี่ขายผัก นี่10 บาท20 บาทครับ เขาใส่ถุงไว้เรียบร้อยเลย คุณอยากได้อะไรเป็นกำก็มีเนี่ย10 บาท กำละ10 บาท ถุงละ10 บาท นะฮะ นี่อยู่แถวย่านสะพานควายนะครับ ย่านสะพานควาย ทุกคนหาเช้ากินค่ำครับเพื่อยังชีพ ข้างทางนิดเดียวก็สามารถทำธุรกิจได้มันจำเป็นนะฮะเพื่อปากท้อง ร้านนี้เขาขายเขาสามารถยกโต๊ะได้นะเวลาเทศกิจมาเขายกไปเลย ใช่ไหม อันนี้เก่งมากเลยอ่ะใครต้นคิดลูก โต๊ะเราสามารถย้ายได้เลยใช่ไหม เนี่ยฮะ ชีวิตมันต้องสู้อ่ะอยู่กรุงเทพแล้วค่าใช้จ่ายมันสูง นะถ้าไม่สู้มันก็อยู่ยากนะ ไม่สู้มันก็อยู่ยาก นะอยู่ยากจริง คือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยมันต้องปากกัดตีนถีบจริงๆตีนเดียวถีบบางทีเอาไม่อยู่ต้องสองตีนถีบ บางวันขายได้บางวันไม่ได้ขาย บางวันได้กำไรบางวันไม่ได้กำไร แต่ค่าครองชีพเนี่ยมันต้องใช้จ่ายทุกวัน นะ ใช้จ่ายทุกวัน นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินผ่านหน้าบิ๊กซีสะพานควายครับ เมื่อก่อนแถวหน้าบิ๊กซีเนี่ยค้าขายกันเยอะมากนะถ้าผมจำไม่ผิด ร้านค้าเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้เขาห้ามอ่ะเขาไม่ให้ขายเลย ก็จะมีรถเข็น ขายเป็นบางอย่างอันนี้ก็ได้ผลไม้แช่เย็น ผลไม้แช่เย็น นี่ครับ ห้างบิ๊กซีนี้ก็จะอยู่ติดกับโรงพยาบาลเปาโลเลย ใครที่มารักษา ไข้รักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลนี้สะดวก มีห้างบิ๊กซีมีอเมซอน ในโรงพยาบาลก็มีแบล็คแคนยอนหน้าโรงพยาบาลก็มี อะไรร้านกาแฟดังๆหลายร้าน นะย่านนี้เจริญรุ่งเรืองมาก นะ เจริญรุ่งเรือง เนี่ยฮะ นี่คือส่วนหนึ่งครับวิถีชีวิตของคนกรุงเทพเขา อยู่กันจนชินแล้ว นะบางคนก็ต้องรีบขึ้นรถไปแออัดกัน บางคนก็ต้องมอเตอร์ไซค์รถจ้างรถวิน คนมีสตางค์มากหน่อยก็ขึ้นแท็กซี่ หรือขึ้นรถไฟฟ้าข้างบนนู่น นะรถราง เศรษฐกิจมันตกสะเก็ด รายจ่ายเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม แต่รายได้มันน้อยลงน้อยลงทุกที บางคนเคยทำงานอยู่กับไม่มีรายได้เลยตกงานก็มี เคยขายของได้เยอะๆลดลงไปหวบอย่างเงี้ยครึ่งหนึ่ง สู้ๆกันต่อไปครับคนไทย ทั่วโลกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียว คนทั่วโลกอ่ะต้องปรับตัวกันหมด เอาแค่พออยู่ได้ก่อน อย่าไปคิดอะไรกันเยอะ อย่าไปคิดเยอะอย่าไปเครียดเยอะ เนี่ย คุณลุงเขาขาย ผัก มาสองคนแล้วครับคุณป้า โอ้เยี่ยมเลย นี่คุณป้าคุณลุงขายผัก มีผักบุ้งเนาะ แล้วขายยังกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้เก็บนะฮะ
เดี๋ยวเก็บแล้วโอ้ก็ขายทุกวัน ก็รับเขามา เนาะ ป้ากับลุงก็80หรือยัง
8 บาท
80กว่าแล้วเหรอ
8 บาท
80กว่า
อันนี้รวมๆ8นะ
คุณป้าก็ร่วม80
ผมเกิด81 8 8 80 บาท
80กว่า ถือว่า มานั่งคลายเหงานะป้าเนาะ อยู่บ้านก็เหงา พอมีรายได้บ้าง
ก็ไม่มีกินเจอ
ก็ต้องยอมมันเนาะ
ต้องรอเพราะว่าปีนี้จนจังเลย
ปีนี้ทั่วประเทศคล้ายกัน
จนด้วย
ปีนี้นะ
โอ้ปีจนที่สุดเลย
อยากบอกอะไรถึงลุงตู่บ้างนะ ให้ลุงตู่ช่วยหน่อย
ก็อยากให้ มีกินมั่ง
เนาะ
อย่าให้อดตายเลย
เนาะ
คนไม่ว่ามันจะอดตายเอา
มันจะอดเอา
ต้องอดตาย
เดี๋ยวเขามีเบี้ยมาช่วยเนาะ
เอาครับ
สู้ๆนะลุงกับป้าผมเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
พวก
สวัสดีสวัสดี นี่ผลไม้จัดสวยเลยมะม่วงเปรี้ยว มีมะละมุด ผมพาเดินเที่ยวย่านสะพานควายถือว่าเป็นย่านธุรกิจที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง นะฮะ นี่ข้าวแกงเขามีโต๊ะพับตัวเดียวนะ โต๊ะพับ เล็กๆ2ตัว สามารถเปิดกิจการได้ซึ่งไม่ได้ลงมาฟุตบาทด้วย2 4 6 8 10 12 14 16มีอาหาร16อย่าง16อย่างแกงถุงละ20ข้าว5บาท โอ้ขายถูกนะ20บาทให้เยอะด้วยเนี่ย แกงถุงละ20บาทเอง เห็นไหมฮะ ยังเป็นขวัญใจคนที่มีรายได้น้อยอยู่นะ20บาท ข้าว5บาท คนหาเช้ากินค่ำเนี่ย มื้อละ25บาทเนี่ยบางทียังหายากนะ เพราะกรุงเทพเนี่ยบางทีมันหายืมใครไม่ได้หรอกถ้าไม่มีญาติพี่น้อง ไอ้มีญาติพี่น้องบางทีเขาก็ลำบากก็ยืมไม่ได้เหมือนเดิม เนาะ นี่รถลาติด นี่ตอนนี้ผมเดินอยู่ย่านสะพานควายครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือบรรยากาศยามมืดละทุ่มหนึ่งละรถลาติดยาวเลย ติดมาก ติดมากตอนนี้ที่นี่เมื่อก่อนจะเป็นห้างสรรพสินค้า อะไรอาคารของอะไรอ่ะ ใหญ่โตแต่ว่าโดนรื้อกำลังสร้างใหม่ตรงสี่แยกสะพานควายเลย จะเป็นโครงการของเดอะลิส ดูตามรูปทรงแล้วสวยงามมากแล้วก็คงจะ เป็นจุด อีกจุดหนึ่งเลย ในย่านธุรกิจที่ จะเป็นย่านการค้าและย่านสำนักงานนะ บริษัทห้างร้าน ดูวิถีคนกรุงเทพกันเนาะ ผมอยู่แต่ต่างจังหวัดประจำส่วนใหญ่ก็จะไปแต่ต่างจังหวัดกรุงเทพไม่ค่อยได้เข้ามาหรอก เรามันคนบ้านนอก ไม่ค่อยจะสันทัดกับคนในกรุงเทพเท่าไหร่ นี่ดูรถติดดิ นี่ the list นี่ รถติดมากมาย มาดูย่านนี้ดิ นี่ อันนี้จะเป็นผลไม้โอ้น่ากินจังเลย น่ากินทางนั้นอันนี้ดอกไม้สดๆครับไว้สำหรับเอาไปไหว้พระ มีขนมด้วย จัดไว้สวยหรู ดูดีนี่สวยไหมดูก็จัดดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวซื้อดอกไม้หน่อย
ค่ะ
อันนี้ยังไงครับ
อันนี้40 บาทนะคะ
40 บาทเหรอครับ
ค่ะ
เอา2 อันดิ
ค่ะ
จะซื้อไปไหว้พระข้างบน จัดเองเหรอ
ค่ะ
ทำไมทำได้สวยเลย เดี๋ยวไปไหว้พระไหว้พระ2 อัน 80เนาะ
ค่ะ
ได้อุดหนุนกัน โอ้คุณนะเดี๋ยวผมมีแบงค์ใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวดูหน่อย แบงค์ย่อยผมไม่มี คุณน้ามีทอนมั้ง
ค่ะ
คุณน้าไม่ทอนเนาะ ผมไม่มีแบงค์ย่อยเลยขอโทษที เดี๋ยวไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นี่ฮะ40 บาทดูเอาสวยไหม ดอกไม้สดๆนะไม่ใช่ดอกไม้ปลอม นี่สวยมาก สองกระถาง80สวย คุ้มค่าจริงๆนี่สวยสวย แล้ววันหนึ่งนี่ขายทั้งวันไหมนะ
ขายค่ะทั้งวันค่ะ
เหรอแล้ววันหนึ่งขายกี่ร้อยอันละเนี่ยเป็นร้อยไหม
บางมันได้มันเฟิร์มฟ้าในเป็นร้อยนะคะ
ถ้าเป็นวันพระวันโกนนะเนาะ
จ้ะ
เขาก็เอาไปบูชาพระกันเยอะ ก็ถือว่าพออยู่ได้เลยแหละ
ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ขายความสวยงาม
900นะคะ
900
ขอบคุณนะคะ
สาธุขอให้น้ารวยๆครับสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ครับผม นี่ฮะ สู้กันจริงๆชีวิตนี้ ทุกคนทำเพื่อความอยู่รอดนะครับ ไอ้ความอยู่รอดเนี่ยไอ้คนไม่มีมันไม่รู้หรอกว่าคนข้างล่างนะเขาลำบากกันแค่ไหน นะบางทีนั่งกว่าจะได้เงิน100 บาทเนี่ยขายมะนาว ถุงละ20เมื่อกี้ผักกองละ10 บาท นี่ฮะเขายังเว้นระยะห่างเลยเห็นปะ ซื้อข้าวเหนียวมูน เห็นไหมเนี่ยมีข้าวเหนียวมูนด้วยโอ้โหข้าวเหนียวมูนเจ้านี้ต้องอร่อยแน่เลย ต้องอร่อยแน่เลยแหละ นะ อร่อยแน่ๆบังเอิญผมในช่วง ก็เรียกอะไรคุมน้ำหนัก คุมน้ำหนักคุมน้ำหนัก
ข้างนอกยายปอ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีมีแต่ความสุข แล้วคอยติดตามตอนต่อไปว่าผมนายตั้มจะพาเพลินไปไหนต่อนะครับ สำหรับตอน2ของสะพานควายเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ